สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า อีกวันหนึ่งกับพายุวิภานะเจ้าเนาะ วันนี้เริ่มเข้าเชียงรายแบบเต็มตัวแล้วเจ้า อ่าส่งกำลังใจให้พี่น้องทางน่านนะเจ้าเนอะกำลังนักเลยนะแพง อยู่ที่สวนสวนแพงจะเจอน้ำปลาประมาณสองปีสามปีที่ผ่านมาก็แก้เจ้าเนาะ ก็เลยทำคันดินตรงนี้นะถมคันดินตรงนี้สูง นะเพราะว่าน้ำสามารถจะเข้ามาตรงนี้นะเจ้าเข้าตรงนี้แล้วก็ จะไหลเข้าปืนนี่เลย นะแพงก็เลยใช้วิธีกั้นน้ำตรงนี้นะ คันตรงนี้เจ้านะถ้าน้ำมาก็คือแพงจะค้างลงห้วยเลยเจ้าเนาะลงห้วยใหญ่เลย มา มาดูอัปเดตตอนเช้าวันนี้นะเจ้าที่บ้านสวน นะตอนนี้ฝนเริ่มยุดเจ้าตกตกยุดยุดเจ้าเนาะ เม็ดใหญ่เม็ดน้อยเจ้า อ่า แต่คำว่ายุดของเปิ่นก็เป็นแบบฝนปล่อยๆนะเจ้าวันนี้ ก็ยังเฝ้าดูน้ำทั้งวันเลย นะช่วงนี้บ่ไปไหนเจ้าเนาะ ถ้าได้รอเก็บเห็ดก็ยังบ่ได้เก็บเจ้าเนาะ กำลังต้องเฝ้า ดูสถานการณ์น้ำ ก่อนนะเจ้าเพราะว่าของแพงนี่เป็นอยู่ระหว่างทางน้ำพอดี ทางน้ำไหลผ่าน น้ำป่ามาเกือบทุกปี คิดว่าปีนี้แพงจะรอดนะเจ้าเนาะแพงก็กันอยู่นะเจ้า นี่มาดูน้ำห้วย อันนี้เป็นห้วยเนี่ยโอ้พี่น้องเลยเริ่มแห้ง เริ่มแห้งแล้วเจ้า เนี่ย คลองเล็กๆของหน้าสวนเจ้าแพงแพงของแพงจะมีห้วยสองสายคือสายนี้กับสายปุ่นถ้าเกิดมันล่นมานี่ นั่นแหละเจ้าอันอย่างนี้ อันอย่างนี้ ต้นไม้กะ มาละมาละมาละ เออพี่น้องเห็นแพงว่าน้ำป่ามาแน่นอนนั่นนี่ลักษณะนั่นน่ะ อ่ะ อ่ะส่งกำลังใจให้แพงนะเจ้าว่าวันนี้คือแพงผ่านไปได้ด้วยดีนะเจ้าเนาะกับพายุวิภานะเจ้า อ่ากับการป้องกันแพงมาดูว่าปีนี้แพงจะรอดไหม นะ คิดว่า แพงแพงเดาใจว่า ส่วนแพงต้องรอดนะ อ่ะ แล้วก็ ผู้นำหมู่บ้านเปิดก่อนมีการลอกคลองตัวนี้ให้มันมันลึกขึ้นนะบ่มูน ปกติมันจะมูนเจ้าแล้วก็ทำคลองให้ใหญ่ขึ้น ปกติคลองแพงแค่ศอกตรงนี้ประมาณศอกหนึ่ง อ่า ไปดูตั้งหัวน้ำไปแล้วเนาะ เป็นไง อย่ามานะนี่เข้ากำลังดำเจ้าของญาติแพง เริ่มมาละเริ่มมาละ อ่าที่ไหนเป็นจะได้เจ้าคอมเมนต์มาหากันนะเจ้าเด้อ อ่าคอมเมนต์มาบอกกันแน่ อ่าส่งกำลังใจให้พี่น้องทางน่านตัว ทางเชียงคำทางภูซางทางพะเยานะเจ้าเนาะก็กำลังนักเหมือนกัน แล้วพี่น้องทางเวียงแก่นตัว น่าจะเจอกับทั่วภาคเหนือแล้วว่านี่ โอ้พอละนี่นักเริ่มล้นละ เริ่มล้นละ มันเริ่มมีกิ่งไม้กิ่งอย่างมาแล้วนะเจ้า แต่ว่านี่ยังเป็นแค่น้ำ มันนี่สึกว่าหันมีแบบต่อไม้ต่ออย่างมาละ สถานการณ์ไว้ใจไม่ได้ละเว้ย <laughs> ทุกปี ทุกปีนี้น้ำมันจะท่วมตรงนี้หมดนะเจ้า เนี่ยตั้งแต่แพงเดินนี่คือท่วมหมด อ่ะ ดูดิ ประสบการณ์ น้ำท่วมมาหลายปีเขาต้องเอารอดกะ <laughs> วันนี้บ้านเราต้องรอดเจ้า ต้องรอดให้ได้ ฟังเสียงน้ำเถอะ อือหือจะหน่อย ขี้โคขี้แค จังหวัดลักษณะมันคือน้ำป่ามาละนะนี่ว่า อ่ะเดี๋ยวจะไปดูตรงต้นก่อน อ่ะ อ่ะยังไหวยังไหวน้ำยังครึ่งท่ออยู่ ยังได้ยังได้อยู่ แต่น้ำแห้งมาก โอ้โห ปากทาง อันเราต้องรอดกันเนาะ ไอ้อย่างนี้ ท่อ อันนี้ลงไปบ่ได้อันนั้นถ้าลงไปนี่ดูดลงต่อแน่นอนนั่นน่ะ ยังไหวยังไหว ไปดูน้ำห้วยนะเจ้าสาขาใหญ่ อีกฝั่งอันนี้ก็ น้ำเส้นนี้จะไหลไปถึง นั่นแพงเลย จะไหลไปถึงอัน ที่นอนแพง อ่ะไปดูอีกทาง วันนี้พามาดูน้ำกันนะเจ้า รอบสวนแพง แพงออกไปไหนบ่ได้นะเจ้าเนาะไปไก่แต้บ่ได้ แต่อยู่ละแวกแถวบ้าน <laughs> ถ้าเอาลึกตักๆมาเดี๋ยวจะเอาบ่อยู่เจ้าถ้าไปไก่ นี่มาดูน้ำนี่ก่อน นี่ห้วยใหญ่ ห้วยใหญ่ห้วยใหญ่ โอ้โห น้ำ นักแก้มกันเนาะ ก็ อืม อ่ะ คิดว่ายังอีก ยังยืดได้อีกเหมือนเจ้าเนาะ อ่ะเอาละเจ้าเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าเนาะขอบคุณทุกการรับชมเจ้าสวัสดีเจ้า